ส่วนที่จังหวัดอ่างทองเองก็มีการเปิดตัวของดีเหมือนกันนะคะเป็นสินค้า
ครับ
GI ตัวใหม่ค่ะ นั่นก็คือกระท้อนทองใบใหญ่บางเจ้าฉ่า ในงานเทศกาลกินกระท้อนทองใบใหญ่ ประจำปี 2568 ต่อยอดสู่ผลไม้พรีเมียมมูลค่าสูงค่ะ ที่วัดยางทอง ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง นายชวนีน วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลกินกระท้อนทองใบใหญ่ ประจำปี 2568 นะคะ โดยมีนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายภราดรปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทอง ผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมงานค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะคะ กล่าวว่ากระท้อนสายพันธุ์ทองใบใหญ่ของจังหวัดอ่างทองนั้นเป็นผลไม้ขึ้นชื่อ และเป็นผลไม้สำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงปลูกไว้ที่วัดยางทอง ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทองค่ะ และยังเป็นผลไม้ทรงโปรด จึงถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวตำบลบางเจ้าฉ่า และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จังหวัดอ่างทอง จึงได้ทูลเกล้าถวายกระท้อนสายพันธุ์ทองใบใหญ่ของบางเจ้าฉ่า ซึ่งเป็นกระท้อนทองใบใหญ่ของบางเจ้าฉ่านั้น มีรสชาติหวานโดดเด่นนะคะ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือว่าสินค้า GI ด้วย นอกจากนี้ภายในงานค่ะ ก็ยังมีกิจกรรมประกวดขบวนพาเหรด กิจกรรมมอบโฉนดที่ดิน และใบรับรองการขึ้นทะเบียน GI ให้แก่เกษตรกร ผู้ประกอบการเกษตร และวิสาหกิจชุมชน รวมถึงกิจกรรมเสวนาในหัวข้อของดีโพธิ์ทองด้วยค่ะ